สำหรับเตรียมการใน Master League วันพรุ่งนี้นะครับ ผมได้ทำการอัพเจ้าตัว Zeta Gundam 3 B Type มานะครับ ก็เอาเหรียญ SP ไปอัดถึงเลเวล100 กันเลย เดี๋ยววันนี้เราจะมารีวิวว่าทำไมผมถึงทำแบบนี้นะครับ ก็ขอกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวไทยนะครับ ยินดีต้อนรับสู่รายการ 2Noobs G Generation Eternal นะครับ เนี่ยก็เอาเหรียญ SP อัพตัวนี้ไปเพื่อเตรียมไว้สำหรับMaster League ในวันพรุ่งนี้นะครับ เพราะว่าสำหรับวันพรุ่งนี้นะ อันนี้คือผมจะมี ID อยู่ 2 ID นะครับ ที่เราให้เพื่อนๆฟังไปว่าผมจะมี ID เด็กอยู่ 1 อันนะครับ แล้วก็อันนี้คือ ID เด็กที่แบบว่าตัวมันออกมาทางแบบ UC UC นะครับผมก็ทำการ เติมแพ็คเฟืองลุงกับแพ็คเจ้าตัวยานแม่ลุงเอาไว้แล้วด้วยนะครับแล้วคือพอดีใน ID เนี้ยมันแบบมันได้ตัวที่เป็นของฝั่ง Zeta Gundam มาค่อนข้างใช้ได้เลย ก็มี DO มี Zeta Gundam แล้วก็มีเจ้าตัวนี้ด้วยนะครับ เจ้าหงขาวแห่งสนามรบใช่ไหมทีเนี้ยใน position ของทีมอ่ะมันจะมี Attack 1 Support 2 แล้ว มันจะขาด Defense อยู่ 2 ตัวนะครับ ซึ่งตัว Defense เนี่ยผมก็เลยปั้นเจ้าตัวนี้ขึ้นมานะครับ เป็นตัวที่เอาไว้สำหรับเป็นตัวที่จะเป็น ตัวป้องกันให้แหละนะครับ <laughs> ก็เลยเอาตัวนี้ขึ้นมาเดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังว่าเป็นยังไงนะครับ ก็ไหนๆก็เติมเฟืองกันไปแล้วนะครับ ก็ขอฝากกันด้วยสำหรับ Elasticshop นะครับ ร้าน Elasticshop ก็เป็นร้านที่รับเติมนะครับผมเกม G Generation ด้วยราคาที่ถูกกว่าด้วยร้านมีการจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย แล้วก็ผมได้ทำลิงก์นะครับผมที่เป็นประสบการณ์ในการเติมกับร้าน Elasticshop ไว้ข้างล่างด้วยในการ link ID แล้วก็ประสบการณ์นะครับ ก็นี่นะครับเป็นแพ็กเกจจากทางร้านที่เติมได้ราคาถูกกว่าด้วยนะครับ ก็ ฝากกันด้วยสำหรับ Elasticshop นะ เดี๋ยวเรามาดูกันที่รีวิวของตัวนี้นะครับ ก็คือ <laughs> ด้วยความที่ตัวตำแหน่งใช่ไหมในทีมเนี่ย จริงๆ อันนี้ต้องบอกเพื่อนก่อนนะว่า ยังเดี๋ยวเราต้องลองเอาไปใช้ใน Master League ก่อน แต่ว่าเดี๋ยวผมจะเอาจุดที่ทำไมผมทำตัวนี้ขึ้นมาเพื่อเตรียมไว้สำหรับ Master League แล้วเดี๋ยวพอเล่นใน Master League เสร็จแล้วจะเอามาเล่าให้ฟังว่ามันเป็นยังไงด้วยนะครับสำหรับเจ้าตัวนี้นะเจ้าตัว Zeta Gundam Type 3 B Type อันเนี้ยก็คือหนึ่งเลยเนี่ยเจ้าตัวนี้นะครับมันมีจุดที่มันน่าสนใจอยู่ในหลาย ๆ อย่างด้วยนะครับนะเดี๋ยวเรามาดูตัว detail ของตัวนี้กันนะครับ ก็คือหนึ่งเลย detail ของตัวนี้มันเป็นตัวที่แบบพอมันเลเวล90 นะ จากที่ผมสังเกตนะครับ คือต่อให้แบบเราไม่ใช้เหรียญ SP เนี่ย มันมีพลัง HP ตัว HP ของ unit ตัวเนี้ยมันเยอะกว่า Barbatos อีกนะ <laughs> Barbatos UR นะนะเลเวล100 เท่ากันนะครับ ตัวเนี้ยมันมีแบบความสามารถในการเพิ่ม Max HP 10%ด้วยนะครับ และนอกจากนี้เนี่ยมันสามารถลด damage ที่เป็นพวก beam ได้นะ อันนี้ก็เลยแบบเป็นจุดหนึ่งที่น่าสนใจว่าแบบเอ้ยเดี๋ยวเราน่าจะต้องไปเจอกับพวกซีรีส์ที่เป็น Seed อยู่หลายตัวด้วยนะครับ ก็เลยแบบเอ้ยอันนี้มันจะช่วยลด beam ได้เล็กน้อยนะครับ และนอกจากนี้ตัวนี้คือถ้าเกิดว่า Vigor มันได้เยอะมันก็สู้ได้ค่อนข้างดีด้วยใช่ไหมครับ ผมสนใจมันในมุมที่แบบว่าเลือดมันเยอะเนี่ยแหละนะแล้วมันจะสามารถเอาไปใช้กับยาน supporter ที่ผมมีได้นั่นแหละ ก็เลยรู้สึกสนใจตัวนี้มากเป็นพิเศษนะครับ จริงๆถามว่าในซีรีส์ของตัว ตัว zeta Gundam เนี่ยแล้วก็เป็นตัวแท้งเนี่ยมันก็มีอีกหลายตัวเนาะไซโคโลก็เป็นตัวหนึ่งที่ผมอยากจะเอาไปลองนะแต่ว่าเดี๋ยวอันนี้ผมยังไม่ปั๊มเลเวลเต็มนะครับ <laughs> มีทรัพยากรค่อนข้างจำกัดเลยคิดว่าจะโฟกัสการเก็บพวกอาวุธเป็นตัวตัวไป เดี๋ยวเราลองเอาทีมนี้ไป test กันนะครับเดี๋ยวเราลองเอาเจ้าตัวทีมนี้ไป test กันเลย ก็คือเนี่ยเดี๋ยวเราจะมาดูกันสำหรับเจ้าตัว unit ของ Zeta Gundam B Type เนี่ยนะครับมันค่อนข้างจะน่าสนใจอย่างเช่นตอนนี้คือผมก็จะทำการแบบเก็บพวกชิ้นส่วนของ อุปกรณ์ในการอัปเกรดอาวุธนะครับเนี่ยผมก็ต้องมาลงเจ้าตัวระดับ hard ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูทีมกันนะ นี่ฮะ อันนี้ก็คือทีมที่เราจะเอามา test กัน ผมก็จะเอามิก้านั่นแหละไปขับเจ้าตัวนี้นะทำไมต้องเป็นมิก้า เพราะว่ามิคาซึกิเนี่ยมันเป็นตัวที่มันสามารถบล็อกได้ 2 ทีนะครับ แล้วตัวนี้ก็เลือดจะค่อนข้างเยอะพอสมควรนะครับ ก็พอใส่กับตัวนี้ แล้วถ้าเราใช้ยานแม่ที่เป็นเนี่ยนะครับ อันนี้พอดีว่าผมได้ยานแม่ของ zeta Gundam มาพอดีก็คือกัปตันลาดิชนั่นแหละนะครับ เดี๋ยวเราลองมาเทียบกันว่าถ้าเกิดว่าเป็นแบบกัปตันลาดิชแล้วเราทำตัวนี้เป็น SR นะ สมมุติว่าแบบผู้เล่นทั่วไปอยากจะปั้นอย่างเงี้ย โดยที่ไม่มีกัปตันลาดิชจะเป็นยังไงด้วยนะ อันนี้คือแบบว่าพอมีกัปตันลาดิชเข้ามาเห็นไหมครับว่าเลือดมันเพิ่มจากแบบ120,000นะเป็น150,000เลย <laughs> เยอะอยู่พอสมควร บวกเลือดเข้ามาเนี่ยเป็น 150,000 กว่านะครับ แบบเลือดมหาศาลพอสมควร แล้วก็เนี่ยมี Attack ที่พอใช้ได้เลย 9,000 กว่า Mobility นะครับ Mobility เนี่ยอยู่ที่ระดับ 9,500 ก็ถือว่าเร็วอยู่พอสมควรทีเดียวนะครับสมมติถ้าเราเปลี่ยนยานเป็นยานของตัวที่เป็น UC ล่ะ มันจะเป็นยังไงใช่ไหมเดี๋ยวเราลองมาดูกันนะครับ อันนี้คือยานที่เป็นแบบซีรีส์ UC ล้วนๆ ถ้าเป็นยานของ UC เนี่ย ตัวนี้ถ้าทำใส่เหรียญSP เข้าไปใช่ไหม เห็นไหมฮะเลือดก็ยังจะเป็นแบบ 139,000 นะ เกือบ 140,000 ก็ถือว่าพอใช้ได้ Mobility ก็ไม่แย่นะครับ แต่จะย้ำเหมือนเดิมนะเพื่อนๆ อย่าเพิ่งรีบปั้นตามนะ อันนี้ผมปั้นขึ้นมาเพื่อที่จะเป็นตำแหน่งตัวบล็อกจริงๆ ในทีมที่ผมจะเอาไปเล่นใน Master League แล้วเดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังได้ว่าผลเป็นยังไงนะครับแล้วก็ตัวนี้อีกอย่างหนึ่งนะครับ จุดที่มันน่าสนใจเนี่ยเดี๋ยวเราเปลี่ยนเป็นกัปตันลาดิชก่อน ตัวนี้จุดหนึ่งที่มันน่าสนใจมากก็คือ มันเป็นอย่างนี้นะครับ ตัว weapon ของมันนะครับ ตัว weapon ของมันเนี่ย มันมีความสามารถในการลด accuracy นะ ถ้าอัพเต็มรู้สึกว่าจะลด accuracy ได้ประมาณสัก 10%เลยอะนะครับ ผมก็ไล่อัพอยู่ ลด accuracy 10%นี่คือแบบมันสามารถแบบ เปลี่ยนผลชี้วัดของการโจมตีของศัตรูได้ในบางจังหวะเลยนะ แบบสมมุติว่าตีมาแล้วตีเวิร์ดอย่างเงี้ยนะครับ ก็แบบเอ้ยก็มีผลด้วยหน่อยนึงนะ แล้วผมชอบอันนี้มากเลยเจ้าตัว Mega Gatling เนี่ย อันนี้ก็คือแบบเป็นท่าโจมตีระยะ 3 ช่อง แต่ว่ามันสามารถลด Mobility ได้ถึง 30%อันนี้อัพเต็มเรียบร้อยแล้วนะครับ เออซึ่งแบบอันเนี้ยมันผมอยากจะเอามาลองก่อน เพราะหนึ่งมันเป็นโล่เนื้อที่ดีมากมันเป็นโล่เนื้อที่มีคุณภาพมากนะครับ แล้วก็นอกจากนี้มันยังแบบสามารถยิงสวนแบบลด mobility ศัตรูได้ 30%ด้วย แล้วก็สามารถลดแบบความแม่นยำของศัตรูด้วย 10-15%ด้วย อันนี้เป็นท่ายิงระยะไกลนะครับเดี๋ยวเราลองมา test กันว่าพอเจ้าตัวนี้มันออกมาแล้วมันจะเป็นยังไง ก็คือเดี๋ยวเราอาจจะต้องทำการ rearrange ตำแหน่งนิดนึงนะครับนี่ปึ๊บ นี่นะฮะแล้วก็ให้มิก้าเป็นตัวบล็อกด้วยนะ เนี่ยฮะเดี๋ยวเรามา test ทีมนี้กัน แล้วก็จะให้โฟกัสเฉพาะเจ้าตัว Zeta Gundam B Type 2 เลย เดี๋ยวผมจะต้องเอาแท้งตัวที่ 2 ที่ผมคิดว่าผมจะเอามาใส่น่าจะเป็นแบบไซโคโลนั่นแหละ แต่ว่าเดี๋ยวเรามาดูพลังของตัวนี้ก่อนครับ ตัวนี้เป็นหุ่นกาชาด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะลองแบบเอาตัวกาชาตัวเนี้ยคือแบบ ID เนี้ยมันให้ตัวนี้มาพอดีพอดีใช่ไหมเดี๋ยวเราก็จะเอามันมาเล่นกันนะครับ นี่เดี๋ยวตัวทีมนี้ก็ถอยหลังหนีไปก่อนแล้วกันเพื่อนๆอย่าเพิ่งรีบไปไหนอ่ะถอยไปถอยไปเนี่ยเดี๋ยวเรามา test กันนะว่า ตัวเนี้ยมันจะเป็นยังไงสำหรับเจ้าตัวกันดั้ม3zeta Gundam นะครับ อันนี้เป็น Zeta Gundam 3 ใช่ไหม Zeta Gundam 3B Type 2 <laughs> ชื่อค่อนข้างแบบว่ามึนๆนิดนึงนะครับ เนี่ย อันนี้ก็จะเป็นท่าโจมตีนะครับ โดยปกติถ้าเราใช้มิก้ามิก้าก็จะมีนี่ด้วยนะ Attack Burst Level 4 นะครับ เดี๋ยวเราจะให้เจ้าตัวนี้เป็นตัวแบบลองบุกทะลวงเข้าไปยิงดู ก็จะมีท่าที่แบบลด accuracy แล้วก็มีท่าที่แบบว่าเอาไว้สำหรับ ก่อกวนนะครับ ขัดขวางศัตรูอันนี้เป็นท่าที่ลด mobility นะครับ เดี๋ยวเราลองมาดูกันว่าเป็นยังไงนะครับ เนี่ยลด mobility 30%นะปั้งยิงปึ้งปึ้งเข้าไป โผล่เดี๋ยวเราลองมาดูกันนะครับ อันเนี้ย mobility ยิงใส่เจ้าตัวบอสไปนะครับ เราจะเห็นว่า mobility มันลดแบบ จากเท่าไหร่นะ ลดไป 2,181 เห็นไหมฮะ mobility ลดเยอะเลยนะ สมมติว่าถ้ามี mobility 10,000อ่ะ คือแบบ10,000เหลือ 7,000 เลยนะ ก็ลดไปพอสมควรนะครับ อาจจะเกี่ยวข้องกับลำดับการออกตัวได้เลยสำหรับตัวตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเราก็จะปล่อยตัวอื่นไปนะ เดี๋ยวให้เจ้าตัวนี้มันได้แบบโชว์ฟอร์มได้อย่างเต็มที่ เรื่องของพลังโจมตีก็น่าจะเฉยๆนะครับ น่าจะเฉยๆ แต่ว่าส่วนที่น่าสำคัญมากเนี่ย อันนี้คือตัวที่เป็นบอสของฉากเข้ามาตีเลยนะครับ สิ่งที่น่าสนใจคือเจ้าตัวนี้มันก็ถึกพอสมควรใช้ได้อยู่เลยนะครับ เป็นตัวที่แบบถึกพอสมควร ถ้าแบบว่าเรามีแบบพวกตัวที่มี leader skill ดีๆ อย่างเงี้ยก็เพิ่ม stat กันมันไปเลยนะ อันนี้ผมก็เลยจะให้ตัวนี้มันไปอยู่ในตำแหน่งของตัวที่มัน อยู่ในทีมของ Master League นะครับ ที่เป็น Zeta Gundam ผมจะเล่นซีรีส์ของ Zeta Gundam อยู่แล้วด้วยอะไรอย่างเงี้ยนะ ก็ น่าจะเป็นตัวหนึ่งที่เป็นโล่เนื้อที่มีคุณภาพนะ นะครับ ซึ่งอันเนี้ยเดี๋ยวเราจะเอาตัว stat ดิบๆเนี่ยไปเปรียบเทียบกับตัว UR บางตัวด้วยนะครับเดี๋ยวจะให้มาดูกัน เห็นไหมค่อนข้างเหนียวใช้ได้อยู่นะครับใช้กับมิก้ามิก้าก็มีทั้งแบบทำ damage ได้ แล้วก็มีทั้ง shield block ให้ตัวเองด้วยนะครับ ผมยังไม่ได้ดึงตัวการันตีออกมาเลยนะ ก็แบบผมกะว่าอยากจะดึงตัวการันตีเป็นโจน่ามาเหมือนกันนะ จะได้แบบว่ามีตัวสี่โล่มาใส่เลยนะครับ อันนี้เอามิก้ามาใส่ได้ด้วยความที่นักบินของซีรีส์กันดั้มมันยังไม่มีตัวไหนที่มันบล็อกเด็ดๆด้วยนะครับ นี่อันนี้มีเติมเลือดได้ด้วย ถ้าเป็นมิคาซึกิใช่ไหมเติมเลือดเกือบเต็มนะฮะ แล้วก็เนี่ยมีบล็อกให้ด้วยโหแบบครบถ้วนมากเลยนะครับ เดี๋ยวเอาตัวที่เป็นเติมเลือดดูเติมได้เท่าไหร่นะ เติมได้76,000 เยอะอยู่เยอะอยู่พอสมควรทีเดียวนะครับ เนี่ยแล้วเดี๋ยวก็จะเอาเจ้าตัวนี้เข้ามาบุกเข้ามาตีอะไรอย่างนี้เลยนะครับ ก็ทำ damage ได้ไม่แย่แต่ผมคิดว่าจังหวะสวนนะตัวนี้น่าจะสวนได้ดีช่วยบล็อกได้เยอะอะไรอย่างเงี้ยนะครับใน Master League นะก็เลยแบบเอามาลองดูนะฮะอ่ะก็เนี่ยแหละเป็นตัวที่ผมจะลองเอามาใช้ใน Master League สำหรับเจ้าตัว Zeta Gundam แต่ว่าทีนี้เดี๋ยวเราลองมาเทียบกับ UR บางตัวดูนะครับอย่างเช่นตัวนี้ถ้าเราเอามาเทียบกับบาบาตอสลูปัส เฮ้ยมันไม่ใช่ลูปัสสิ มันเป็นบาบาทอสตัวที่เป็น UR นะครับ เดี๋ยวมาเปรียบเทียบกันว่าถ้าเกิดว่าเป็นบาบาทอสเนี่ย จริงๆอ่ะเรา อุ๊ยมีแจกของด้วย <laughs> ทุกคนมีอัปเดตด่วน เดี๋ยวนะ อันนี้คือแก้แล้วใช่ไหมเนี่ย อัปเดตเวอร์ชัน1.1 มี Event Info ด้วยโอเคนะครับ อัปเดตมาหน่อยสิ นี่มีของขวัญแทนใจนะฮะ <laughs> ให้มา 600 เพชรขอกำไว้ก่อนละกัน ขอบคุณสำหรับการแก้ไข Eternal Road เดี๋ยวเรามาดูตรงนี้กัน เดี๋ยวเรามาดูที่ตัว Unit กันนะครับ Stage นะครับตรงนี้นะครับ Base นะครับ แล้วเรามาดูที่ Gallery ตรงนี้นะครับ ถ้าเรามาดูที่ Barbatos เนี่ยนะครับ เนี่ยตัวที่เป็น UR นะ เราจะเห็นได้ว่าจริงๆ Barbatos มันก็ถ้าเราทำ3ดาวได้เนี่ยมันก็เป็นตัวแทงที่ยอดเยี่ยมเลยแถม เหมาะกับมิคาซึกิด้วย แต่พอดีด้วยความโชคร้ายที่ ตัวนี้ ผมจำเป็นต้องใช้ของตัว Zeta Gundam จริงๆนะครับ เนี่ยถ้าเรา max stat มันเราจะเห็นว่าพลังพื้นฐานของบาบาตอสอยู่ที่ 145,400 ใช่ไหมประมาณ 145 นะเราจำเลขไว้ 145 นะครับ Defense อยู่ที่ 1584 ใช่ไหมAttack อยู่ที่ 9,000 กว่า ถ้าเรามาเทียบกับเจ้าตัวนี้นะถ้าเรามาเทียบกับเจ้าตัวนี้ที่เราทำ SP เต็มนะ ด้วยความที่มันเป็น SSR ทำ3ดาวได้เต็มง่ายกว่าใช่ไหมครับ เนี่ยเห็นไหมว่า stat มันต่างกันหน่อยนึงใช่ไหม145 กับ 122 ใช่ไหมเลือดจะต่างกันอยู่ประมาณ 23,000นะครับAttack น้อยกว่าหน่อยตามนั้นอยู่แล้ว Defense ก็น้อยกว่าหน่อยหนึ่งตาม rank ของมันนั่นเอง แต่ตัวนี้มันทำง่าย แล้วพอมัน SP เต็มเนี่ยมันก็แบบมีความสามารถในการป้องกัน beam ในระยะไกลได้เพิ่มการโจมตีจากไวเกอร์ได้ใช่ไหมก็อันเนี้ยผมก็เลยจะทำเป็นตัวบล็อกนี่แหละนะครับ แล้วตัวเนี้ยมันสิ่งหนึ่งที่ตัวเนี้ยถ้าเทียบกับตัวบาบาทอสเนี่ยคือพลังช่องโจมตีมันมี 4 ช่องนะครับ แต่ว่าตัวนี้จะเน้นในการแบบว่าลด mobility แล้วก็ลดความแม่นยำลงนะครับ แต่ของบาบาทอสก็จะมีความแตกต่างกันเหมือนกัน นั่นก็คือตัวบาบาทอสเนี่ยมันก็สามารถที่จะทำ damage ได้ดีกว่าด้วยนะมันก็จะมีทั้งแบบว่าการลด attack 25%อันนี้ก็เป็นท่าของสายแทงที่ดีนะครับ แล้วก็อีกอันหนึ่งคืออันนี้นะครับผม อาริยาชิกินะ อันนี้ก็ลด accuracy เหมือนกัน ถ้าอัพเต็มก็คือจะลด accuracy อยู่ที่ 12% นะ 12% แล้วก็เนี่ยลด Attack Down ได้ถึง 35% นะครับ แต่ของตัวนี้น่าจะ 12%ไหมลองดูซิหรือ 10%นั่นแหละผมไม่แน่ใจนะเนี่ย ลด accuracy ได้ 10%น้อยกว่า 2%นะครับ แล้วก็แต่อันนี้คือลด mobility ได้ ผมว่าตัวนี้มันเป็นตัวที่มันแบบไปแจ๊ะๆเตะตัดขาอะไรพวกนี้ก็น่าจะพอได้นะครับ ก็เลยเอา SP ใส่เข้าไปนะครับ เดี๋ยวเราลองมาดูกันว่าพอลง Master League ไว้ แล้วก็ทีม Zeta Gundam ที่ผมวางแผนไว้เนี่ย <laughs> มันจะ work ไม่ work ยังไงกับ ID เด็กอันนี้นะครับ ก็เดี๋ยวตัว ID หลักเราก็จะเป็นแบบพวกทีมของ Alternative Series ที่เป็น Seed เนาะก็จะเอามาทำรีวิวให้ดูกันด้วยนะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบเนื้อหาของช่องเราก็อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe กันด้วยนะครับ แล้วเราก็ยังมีการสนับสนุนที่เป็นช่องทางของ Super Thanks ด้วยนะครับผม และนอกจากนี้ก็ยังสมัครสมาชิกกันได้ด้วยนะครับสำหรับแฟนๆกันดั้มเลือดเหล็กไหลนะ เตรียมตัวกันให้พร้อมนะครับผมสำหรับMaster League ที่กำลังจะเข้ามา เดี๋ยวเราเจอกันในวิดีโอหน้า วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย